รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์กันนะครับ เรื่องราวของธุรกิจที่สามารถทำดิจิทัลสู่การค้าทั่วโลกยังคงเป็นเรื่องที่น่าคุยอยู่ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมนึกไหมครับว่าน้ำผึ้งที่เรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ จากรังผึ้งจากรวงผึ้งอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับยังคงเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำมาถึงปัจจุบัน แต่วันนี้ด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งพฤติกรรมและการแข่งขัน และที่สำคัญคือนวัตกรรม มันเป็นเรื่องที่น่าคุยมากนะครับสำหรับผู้ประกอบการรายนี้ที่อยู่ใน BTimes กับเรานะครับ
ก่อนอื่นเลยของป่านเนี่ยทำเกี่ยวกับพนักงานออฟฟิศพอออกจากเป็นพนักงานออฟฟิศ
ครับ
ก็มาลุยงานตัวน้ำผึ้งมะนาวเลยค่ะย้อนไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วที่เริ่มเป็นแม่ค้านะคะ
ครับ อ่าฮะ
ออตอนนั้นน่ะตัวน้ำผึ้งมะนาวในท้องตลาดยังมีไม่เยอะ
ครับ
แล้วประกอบกับว่าเราได้ลองทำสูตร
อ่ะ
ชงกินกันเองแล้วปรากฏว่ารสชาติได้คือของเราอะค่ะ
อ๋อ ฮะ
ตัวมะนาวไม่ขมซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของเราก็เลยลองมาทำขาย
อืม คุณปานี่คือรู้จักกับน้ำผึ้งเนี่ยตั้งแต่เล็กๆมาก่อนเลยไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะก่อนอื่นเลยของป่านเนี่ยทำเกี่ยวกับพนักงานออฟฟิศแล้วก็จับพลัดจับผลู
อืม อืม
มาเป็นแม่ค้า
อ่ะเลยฮะอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็เลยเริ่มเข้าสู่วงการน้ำผึ้งอย่างเต็มตัวค่ะ
อ๋อครับแต่ตอนเป็นแม่ค้านี่ทำเกี่ยวกับอะไรฮะขายสินค้าประเภทไหนยังไง
ก็คือเนี่ยค่ะพอพอออกจากเป็นพนักงานออฟฟิศ
น้ำผึ้งเลย ครับ
ก็มาลุยงานตัวน้ำผึ้งมะนาวเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกจับน้ำผึ้งก่อนเลยนะฮะน้ำผึ้งมะนาว
เพราะว่าเมื่อย้อนไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วที่เริ่มเป็นแม่ค้านะคะ
ครับ อ่าฮะ
ออตอนนั้นน่ะตัวน้ำผึ้งมะนาวในท้องตลาดยังมีไม่เยอะ
ครับ
แล้วประกอบกับว่าเราได้ลองทำสูตร
อ่ะ
ชงกินกันเองแล้วปรากฏว่ารสชาติได้
อ๋อ
คือของเราอะค่ะ
ฮะ
ตัวมะนาวไม่ขม
อ๋ออ่าฮะ
ในขณะที่บางเจ้าเนี่ย อาจจะมีความขมติดของมะนาวซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของเราก็เลยลองมาทำขาย
ครับ อืม อ๋ออ่าฮะเป็นเป็นสูตรที่เราออกแบบคิดค้นมาเองว่างั้นเถอะ
เต็มตัว ใช่ค่ะ
โอ้ครับอะแต่ทีนี้พอเราทำเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็ต้องมีความแตกต่างอยู่ในตัวของมันเองด้วยในแง่ที่เรานำเสนอออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เราทำความแตกต่างตัวนั้นยังไงครับ
ก่อนอื่นเลยน้ำผึ้งของเรานะคะถึงจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นน้ำผึ้งดอกลำไยแต่เราได้มีการเบรนด์
ครับ
ของน้ำผึ้งดอกลำไยกับน้ำผึ้งดอกไม้อื่นๆ
โอ้โห
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง
ครับ
B-Smile
อ่าฮะ
และก็ด้วยกับกรรมวิธีที่เราใช้
อ่า อืม
ในการคั้นน้ำมะนาวไม่ให้ขม
ครับ อืมฮึ อื
อันนี้ค่ะถือว่าเป็นจุดเด่นของเราเลยค่ะ
ม จนกระทั่งมาถึงขณะนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
เริ่มแรกนะคะของเราเป็นแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มทำมาเจ็ดปีส่วนในรูปแบบนี้ค่ะเป็นตัวเข้มข้นเข้าสู่ปีที่สองแล้วค่ะ
อ๋อแฟรนไชส์อืม ครับ อืมฮึ อืม ก็เหมือนกับว่าที่เขาเรียกว่า concentrate ถูกไหมฮะเป็นคล้ายๆว่าจะหัวน้ำเชื้อประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าหัวน้ำเชื้อของเราเนี่ยดีกว่าเจ้าอื่นตรงที่ทุกอย่าง
อ๋อ อ่าฮะ ครับ อืม
ในนี้เป็นของสดทั้งหมด
สดทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับแสดงว่าเจ็ดปีที่ทำมามันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่การออกแบบบรรจุภัณฑ์หรืออะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
เราเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยเพราะว่าเริ่มกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราทำในรูปแบบแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มซึ่งขายเป็นรูปแบบ
อ่าฮะ
kiosk ตามตลาดนัดตามสถานที่ต่างๆ
อ๋อ ครับอืมอืม
จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวสำเร็จรูป
อ่าฮะ อืม
หลังจากนั้นนะคะตลาดเติบโตได้ดี
ครับ
ค่ะก็มีประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาติดต่อขอซื้อ
อ่าฮะ อืมฮึ
ปัญหาจึงเกิดค่ะ
คือ
ว่าเราส่งของไปไม่ได้เพราะว่าของทุกอย่างเป็นของสดจะติดปัญหาเรื่องการส่ง
ครับฮะ ใช่อืม
การบรรจุ
อ่าฮะ
การผ่านข้ามด่านทุกอย่าง
อ๋อครับอืมฮึ
ค่ะเราจึงคิดว่าบริษัทเห็นแล้วแหละว่ามันเติบโตนะมันไปได้
อืมฮึ ครับ อืมฮึ
ฉะนั้นจึงยกโจทย์พวกนี้ค่ะไปที่ศูนย์วิจัยนวัตกรรม
อ่า
Innovative House
อ่าฮะ
เพื่อให้เขาอะค่ะ คิดให้เราหน่อยว่าเราจะวิจัยยังไงเพื่อที่เราต้องการที่จะส่งออก
อ่าฮะ อื
ค่ะก็เลยออกมาเป็นตัว
ม อ่าฮะ
B-Smile น้ำผึ้งมะนาวเข้มข้นตัวนี้ค่ะ
อ๋อเลยออกมาเป็นตัวนี้อ๋อครับผมอะงั้นทุกวันนี้ที่เราทำออกมาก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนโต๊ะนี้ณปัจจุบันที่มีอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนไทยถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านที่เราส่งออกไปถูกไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยเขาตอบสนองต่อสินค้าเราแบบไหนยังไงบ้าง
ดีมากๆค่ะ
เหรอฮะ <laughs> อืม
นอกจากตอนแรกนะคะเป็นประเทศเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นลาวหรือกัมพูชา
ครับ อ่าฮะ
ทุกวันนี้ค่ะไปบาห์เรนไปสิงคโปร์แล้วก็ตะวันออกกลางเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
โอ้ไปถึง ตอนออกกลางด้วย <laughs> เลยฮะ อ่า ฮะถึงนาทีนี้แล้วแสดงว่าเราขายตัวที่เป็นหัวน้ำเชื้อส่วนหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ด้วยที่น่าสนใจที่อยู่ในกล่องนี้ก็คืออะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวน้ำผึ้งผสมน้ำมะนาวสดชนิดเข้มข้นในรูปแบบซอง
ซองโอ้
ใช่ค่ะก็คือหนึ่งซองชงหนึ่งแก้ว
ครับอืมครับแสดงว่า ปัจจุบันถ้าถามว่าคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกับน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยมันแก้ไขอะไรยังไงได้บ้างครับอืม
คืออันเนี้ยค่ะสุขภาพของเราเนี่ย
อืม
เน้นมาเลยว่าของเราใช้น้ำผึ้งแท้
อ่าฮะ
และน้ำมะนาวสด
ครับอืม
ฉะนั้นสุขภาพได้เต็มๆอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องความชุ่มคอ
อ่าฮะ อืมอืม
แล้วก็ตัวน้ำผึ้งเนี่ยเหมือนยาอายุวัฒนะตามธรรมชาติซึ่งลูกค้าทานเข้าไปอะค่ะลูกค้าสามารถรับรู้ได้ว่าเฮ้ยมันสดชื่นขึ้นนะ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะอืม
มันดีต่อสุขภาพนะ
โควิดที่ผ่านมากระทบกับสิ่งที่เราทำอยู่ไหมครับ
อ่าบอกก่อนเลยว่าในตัวช่องทางออฟไลน์
ครับ
เรากระทบทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรออ๋อทั่วประเทศด้วยโอ้โหครับอ๋อ
ทั่วประเทศ ใช่ค่ะเพราะว่าตัวที่เป็นรูปแบบออฟไลน์ของเราคือการขายตามชุมชน
อ่า อ๋อ
ตลาดนัด
โอ้โห
วัดโรงพยาบาลซึ่งพวกนี้ห้างสรรพ้สินค้าปิดหมด
โอ้ โอ ถูกถูกอืมอืม
แต่ว่าเราไปได้ช่องทางออนไลน์
ครับอืม
ซึ่งลูกค้าเนี่ยค่ะว่าง
อืม
ซื้อทานที่บ้านไม่เพราะว่าของเราไม่ต้องคิดอะไรเลยเพียงแค่
อ๋อ ฮะ
หยิบซองขึ้นมา
ชม
ฉีกใช่ไหมคะชงน้ำร้อนได้น้ำเย็นได้
ฮะ น้ำร้อนได้น้ำเย็นก็ได้
โซดา
โซดาก็ได้
ใช่หรือจะใส่ชาแค่คนเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ดื่มได้เลยจบ
โอ้โห ฮะ ready to drink เลยใช่ไหมฮะโอ้ครับเพราะฉะนั้นช่องทางแบบเดิมๆเนี่ยเราได้รับผลกระทบตอนโควิด
ใช่ค่ะ ใช
แต่เราเพิ่งมาใช้ออนไลน์นานแล้วยังครับ
่ ช่วงโควิดเลยค่ะ
เอาช่วงโควิดเลยแสดงว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้ใช้ออนไลน์เลย
ใช่ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้พอออนไลน์พอช่วงโควิดนี้ออนไลน์เลยค่ะ
<laughs> เลยครับ อ่าฮะ อ่าฮะฮะแล้วเราพบว่ายังไงฮะสำหรับการใช้ออนไลน์เมื่อเทียบกับไป
ค่ะ
channel เดิมที่เราทำอยู่
เราพบว่าจริงๆฐานลูกค้าเราอะเยอะมาก
อืม เยอะมากอืม
ใช่ค่ะซึ่งเมื่อก่อนอะเราอาจจะไม่เคยเห็นฐานลูกค้าในกลุ่มนี้มาก่อน
ครับอืม
แต่พอในออนไลน์อะค่ะเราถึงจะเห็นว่าเฮ้ยลูกค้าเราอะมันมีเยอะมากเลยนะคนที่อยู่บ้านเฉยๆอยู่คอนโดอยู่ในพื้นที่ห่างไกลซึ่งจริงๆเขาอยากจะกินน้ำผึ้งแท้และมะนาวสด
อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะ อื มอ่าฮะ อ๋อใช่ถูก
แต่เขาหาไม่ได้ค่ะเขาจะไม่ต้องเสียเวลาไปตลาดไปหยิบมะนาวมานั่งคั้นแต่เขาสามารถซื้อสินค้าเราแล้วเพียงแค่เทจบเลย
อื ม อืม ครับ อืมฮึ ฮะผมสงสัยอยู่หนึ่งเกี่ยวกับความสดว่าเก็บได้นานแค่ไหนยังไงเนี่ยครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะเราวิจัยมาแล้วเก็บได้นานมากกว่า สิบสอง เดือน
มากกว่า สิบสองเดือน
หนึ่งปีเลยค่ะ
นั่นคือในอุณหภูมิห้องไหมฮะหรือว่าเก็บปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
พึ่งยิ้มอนาคตเนี่ยจะไปถึงจุดไหนครับ
เราอยากจะมีเหมือนเป็นศูนย์รวมวงจรที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผึ้งทั้งหมด
โอ้โหมันมีอะไรบ้างฮะ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวน้ำผึ้ง
อ่าฮะ
แปรรูปไปจนไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเบเกอรี่หรืออะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับน้ำผึ้งทั้งหมด
อ่าฮะ อ๋อ
เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราค่อนข้างจะมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่ง
อื
ที่เราก็อยากจะช่วยกลุ่มเกษตรกรด้วยค่ะ
ม อืมฮึรวมถึงการสร้างแบรนด์ไปถึงต่างประเทศแล้วครับคิดยังไง
ก็ตอนนี้ค่ะมีต่างประเทศให้ความสนใจค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ก็ยังติดปัญหาในเรื่องการเจรจาติดต่อกันอยู่ค่ะ
ครับ อ๋อเพราะโควิดมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เลยไปไม่ได้
ก็จะมีทีมงานที่คอยช่วยกันดูแลค่ะ
อืม ครับฮะมาถึงจุดนี้แสดงว่านอกจากสิ่งที่เราตัดสินใจวันนั้นเลิกการเป็นพนักงานเงินเดือนประจำแล้วมาเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับถือว่าเราตัดสินใจได้ถูกต้อง แล้วหรือยัง
ถือว่ามันพลิกชีวิตค่ะ
พลิกชีวิต
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าจากพนักงานประจำมันก็อยู่ใน comfort zone
อืมถูก
ค่ะ พอเราเปลี่ยนมาเป็นแม่ค้ามันก็อีกบทบาทหนึ่ง
อ่าฮะ อืมฮึ
จากแม่ค้าจะมาลองเป็นเจ้าของธุรกิจในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง
อืมฮึ อ๋อ อ่า
เข้า modern trade
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจากวินาทีที่เป็นแม่ค้าเราไม่เคยคิดหรอกค่ะว่าเราจะเข้า
ครับ อืม
modern trade ได้
อ่าฮะ
แต่วันนี้ทาง modern trade ให้ความสนใจไม่ใช่แค่นั้นก็จะมีร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆ
ครับ อืม
รวมไปจนถึงต่างชาติให้ความสนใจเรารู้สึกว่า
อ๋อ อ๋อ อ่า
มันเกินกว่าที่เราคิดไว้เยอะค่ะ
ครับ นี่แหละครับหลายคนถึงบอกไงครับว่าจากการที่เลิกเป็นมนุษย์เงินเดือนใส่สูทผูกไททำงานออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่วันนี้กระโดดมาเธอใช้เวลาเพียงเจ็ดปีนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แล้วผมยังถามต่ออีกเจ็ดปีจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอีกเจ็ดปีเราคงต้องมานั่งคุยกันใหม่นะว่าเธอจะไปอยู่ตรงจุดไหนกับน้ำผึ้งที่เธอทำขึ้นมานะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณป่านนะครับหรือว่าคุณสรัลภัค จิรโรจน์วัฒน์นะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท B-Smile Food Beverage จำกัดในรายการ BTimes นะครับขอบคุณครับคุณป่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับและทั้งหมดนี้คือ BTimes นะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ในตอนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ